สวัสดีนะครับ วันนี้พามาชมพระหลวงพ่อคูณนะครับ องค์นี้เป็นพระเครื่องหลวงพ่อคูณรุ่นนั่งพานวัดบ้านคลองปี 2537 เนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินนั่งพานบ้านคลองเนี่ยสร้างทั้งหมด 2,537 เหรียญนะครับ องค์นี้แต่เดิมเนี่ยเช่ามาพระไปเปลือยนะครับ ทีนี้ก็เลยหากล่องพระ บ้านคลองกล่องเดิมเนี่ยมาใส่ให้สวยงามมากขึ้นครับ นี่ฮะ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ